สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel ค่ะ มาวันนี้ก็มีเลขเด็ดแม่นๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ก็อาทิตย์ทั้งอาทิตย์นะคะ เลขออกหลังเลขออกมาก็ประมาณวันนี้วันอังคารวันที่ 23 กรกฎาคมนะคะ พ.ศ. 2567 แล้วนะคะ ก็อาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลยที่ไม่ได้พบเจอกันนะคะ มาวันนี้ก็มีแนวทางเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ ก็ต้องขอฝากคำเตือนทุกคลิปนะคะ ก็ขอให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทุกๆตัวเลขทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็มีแนวทางที่เข้าบ่อยเดินดีแล้วก็เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะคะ เข้ามา3งวดติดแล้วนะคะ ตามที่แอดมินดูย้อนหลัง งวดนี้ก็เป็นงวดที่4นะคะ ถ้าเข้านะคะ ให้เข้ามา3งวด งวดวันที่1เข้ามา3งวด4งวด ก็เข้ามาทั้งบนเข้าได้ไปได้ทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะ เป็นแนวทางที่ไปได้ทั้งบนแล้วก็ล่างเป็นของใครแอดมินจำไม่ได้แล้วนะคะ แอดมินก็ต้องขอโทษขออภัยเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ งวดนี้นะคะ งวดนี้ให้มาแล้วนะคะ แต่แอดมินจำชื่อเจ้าของข้อมูลไม่ได้นะคะ งวดนี้ให้มานะคะ3นะคะ วันนี้ให้เด่นมานะคะ เด่น3ตัวเดียวเลยนะคะ เพราะทุกๆงวดเขาก็ให้เด่นมาตัวเดียว แล้วก็เข้าทุกงวดนะคะ เข้ามา3งวดติดแล้วนะคะ งวดนี้งวดที่4นะคะ มาดูกันมาลุ้นกันว่า งวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ จับคู่นะคะ จับคู่ 30ค่ะ 31 32อาจจะหลายคู่นะคะ 34 35 แล้วก็ 37 มาดูมาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ จะเข้าหรือจะหลุดนะคะสำหรับ อาจารย์อะไรอาจารย์มือทองหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะสำหรับงวดวันที่ 1 สิงหาคม 1 สิงหา67นะคะ อาจารย์ แอดขอเรียกฉายาท่านว่าอาจารย์มือทองแล้วกันนะคะ ถ้างวดนี้เข้าก็งวดหน้าเราก็ตามต่อนะคะ แอดมินก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ อาจารย์มือทองแล้วกันนะคะ 3 ค่ะ 3 ตัวเดียวเน้นๆนะคะงวดนี้ เน้นๆ3ค่ะ เน้น บนล่างนะคะ ไปได้ทั้งบนแล้วก็ล่างแล้วก็ ไปกลับค่ะ สถิติที่ผ่านมาก็ ไปได้ทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะ เข้าตั้งแต่งวด วันที่16 มิถุนายนนะคะ ให้ 1 มานะคะ ก็เข้าไปที่ 1 1 3 นะคะ ให้มา 1 3 เข้านะคะ เข้าเลขท้ายลอตเตอรี่ เลขท้าย 2 ตัวนะคะ เข้า 31 นะคะ แล้วก็งวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ 1 กรกฎาคมก็ ให้ 3 มานะคะ ก็เข้าไปที่ 03 บนนะคะ เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ออก 03 นะคะ 16 กรกฎาคมนะคะ ให้มา 6 นะคะ 6 ตัวเดียวเน้นๆนะคะ แล้วก็จับคู่ให้ที่ 63 นะคะ เข้าตัวกลับ 36 นั่นเองนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ 1 สิงหาคม 67 นะคะ 3 นะคะ เน้น 3 นะคะ 30 31 32 นะคะ 34 35 แล้วก็ 37 บนล่างไปกลับนะคะ ท่านผู้ชม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ มาถึงเราแล้วจะเป็นยังไงนะคะแอดมินนำมาเสนอแล้วจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ เพราะ แนวทางหลายๆแนวทางที่แอดมินนำมาเสนอท่านผู้ชมส่วนมาก เดินดีเข้าบ่อยเดินดีนะคะ แต่พอแอดมินนำมาเสนอแค่นั้นแหละหลุดเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะก็ขอให้เฮงๆปังปังๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวด 1 สิงหาคมนะคะ แอดมินมีแนวทางของฝันเป็นจริงมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ซึ่งฝันเป็นจริงก็ไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่หรอกค่ะ ปีหนึ่งก็จะเข้าประมาณ3งวด อย่างมาก4งวดนะคะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะสำหรับงวดนี้นะคะฝันเป็นจริงชุดฝันเป็นจริงชุดเลขท้าย รางวัลที่1นะคะ ฝันเป็นจริงนะคะ759นะคะเลขสวยนะคะ759เลขสวยแล้วจะมาไหมนะคะสวยแล้วจะมาไหมนะคะ75 79 95นะคะ ก็พิจารณาดูได้นะคะสำหรับฝันเป็นจริงนะคะ ชุดเลขเด่นอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะคะเด่น7เด่น5เด่น9นะคะก็ท่านผู้ชมที่มีตัวเด่นๆตัวดีๆก็สามารถนำมาจับได้นะคะเพราะส่วนมากฝันเป็นจริงจะเข้าตัวเด่นนะคะตัวเด่นที่ให้มาจะเข้า จับคู่ไม่ค่อยเข้านะคะแต่จะเข้าในตัวส่วนของตัวเด่นนะคะ ชุดเลขท้าย2ตัวนะคะเลขท้าย2ตัวมาแล้ว ฝันเป็นจริง1สิงหาคม67นะคะเลขท้าย2ตัวนะคะ72 73 71นะคะ73ก็ตรงกับ แนวทางที่แอดมิน เอามานำเสนอเมื่อตะกี้เนี่ยนะคะของอาจารย์มือทองนะคะก็ มีชนกันที่37นะคะ37แต่ของฝันเป็นจริงเป็น73นะคะหน้ามานะคะหน้ามา72แล้วก็73ค่ะก็ พิจารณาให้ดีๆก่อนลงทุนนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ เราก็ต้องใช้สติกันให้เยอะๆนะคะ ก่อนจะลงทุนเราก็ต้อง ใช้สติดีๆนะคะ ทุกๆตัวเลขทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะสโลแกนของแอดมินนะคะ แอดมินเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมดูเพื่อความบันเทิงนะคะแล้วก็เพื่อเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะซื้อ งวดหนึ่งก็สักใบสองใบถ้าดวงเรามีจริงๆซื้อใบหนึ่งก็ถูกนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยนะคะ ที่นำเสนอข้อมูลดีๆนะคะแอดมินก็ต้องขออนุญาตเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยรวยรวยทุกท่านเลยนะคะสุดท้ายท้ายสุดนี้สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะก็ต้องพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็คอยให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน ทำงานต่อไปนะคะจะได้หาตัวเลขดีๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขแม่นๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ